สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณอ้อมครับเดี๋ยวให้คุณอ้อมได้แนะนำตัวกับคุณผู้ชมที่กำลังชมอยู่ตอนนี้ครับ
ได้เลยค่ะ ชื่ออ้อมค่ะ สุรีรัตน์ใจสถานนะคะ มีประสบการณ์การทำงานกับบริษัทเกาหลีนะคะ แล้วก็คนเกาหลีมามากกว่า สิบ ปีค่ะ
คุณอ้อมครับในส่วนของ JKN Hi Shopping มีการขายสินค้าในแพลตฟอร์มนะฮะในทีวีใช่ไหมครับผมแล้วก็มีสินค้ามากมายหลากหลาย
ค่ะ ค่ะ
ตรงนี้ครับทำไมถึงยื่นมือมากิจกรรมในส่วนของ
ค่ะ
เอส แอล เอ็ม เป็นโปรเจกต์ใหม่ล่าสุดใช่ไหมฮะ
อ๋อ ค่ะ ก็จริงๆแล้วเนี่ย JKN จะขายสินค้าทางแพลตฟอร์มออนไลน์ทีวีนะคะ
ครับ
โดยทั่วไปและสินค้ามีค่อนข้างเยอะ แต่ทีเนี้ยเป็นการที่ต้องการให้ลูกค้าเนี่ยค่ะได้มีรายได้กับเราด้วยนะคะ ไม่ใช่เพียงแค่เอ่อขายสินค้าแล้วลูกค้าไม่ได้มีอะไรร่วมด้วยเลยนะคะ
อืม ครับผม
ก็เลยมีการทำ เอส แอล เอ็ม ขึ้นค่ะ
อืมและในส่วนของตัว เอส แอล เอ็ม ตรงนี้ครับสินค้าที่เราจะเลือกมาเพื่อต่อยอดนะครับจะเป็นสินค้าประเภทไหนบ้าง
ค่ะ ก็จะมีสินค้านะคะนำเข้าจากประเทศเกาหลีนะคะ แล้วก็สินค้าที่เป็นสินค้านวัตกรรมในประเทศไทยเนี่ยค่ะเอามาเพื่อที่ตอบโจทย์ทั้งในด้านของสุขภาพ
อืม ครับ ครับ
แล้วก็สร้างรายได้ไปด้วยกันค่ะ
แสดงว่ามีความหลากหลายมาก
ใช่ค่ะ
ในส่วนของสินค้าแล้วทำไมถึงเจาะจงไปในส่วนของสินค้าจากประเทศเกาหลีด้วยครับ
อ๋อต้องบอกอย่างนี้นะคะว่าสินค้าจากประเทศเกาหลีนะคะ
ครับ
ทำให้มั่นใจค่ะ เพราะว่าประเทศเกาหลีเนี่ยถ้าจะผลิตสินค้าออกมาแล้วกับประเทศที่มีการแข่งขันสูงนะคะ
อืม
แล้วไม่มีเอ่อสินค้าถ้าไม่ดีจริงค่ะ
ครับ
ก็จะไม่สามารถทำตลาดได้ค่ะ
อ๋อแสดงว่าสินค้าเขาก็ถูกคัดเลือกคัดสรรมา
ใช่ใช่ค่ะ
อีกรอบหนึ่งแล้วก่อนที่จะมาถึงมือผู้บริโภคอีกครั้งหนึ่ง
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วทีนี้ครับถ้าเกิดว่าใครที่กำลังดูอยู่ครับคุณอ้อมแล้วสนใจในธุรกิจ เอส แอล เอ็ม ร่วมงานกันกับ
ค่ะ
JKN Hi Shopping ตรงนี้ควรทำยังไงบ้างหรือคุณอ้อมมีอะไรอยากจะฝากถึงทางบ้านที่ดูอยู่บ้างไหมครับ
ค่ะ ก็อยากจะบอกทางอ่าคนผู้ชมทางบ้านนะคะว่าบริษัท JKN Hi Shopping เนี่ยธุรกิจของบริษัทนี้ก็คือค่อนข้างจะมั่นคงอยู่แล้วนะคะ แล้วก็เป็นอะไรที่มีครบทุกอย่างค่ะ ตอนนี้บริษัทต้องการตัวแทนแล้วก็ผู้ที่จะมาช่วยกันขายสินค้านะคะ แล้วก็ทำงานไปกับเราค่ะ ไม่ต้องกลัวนะคะว่าจะทำงานแล้วเนี่ยจะแบบโดดเดี่ยวค่ะ บริษัทจะมีทั้งคนที่ช่วยสอนช่วยเทรน แล้วก็มีแคมเปญท่องเที่ยว
อืม
มีการคืนรายได้ ยิ่งขายเก่ง ยิ่งพูดเก่งนะคะ มาอยู่ที่นี่นะคะ เติบโตไปด้วยกันได้แน่นอนค่ะ
โอ้โหน่าสนใจมากๆเลยใครสนใจติดต่อร่วมงาน เอส แอล เอ็ม กับ JKN Hi Shopping ได้นะครับยังไงขอบคุณคุณอ้อมมากเลยนะครับผมขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ